กับผลงานชิ้นที่ 4 นะครับ จะเป็นการแนะนำนะครับในการเติมคูปองในอีเวนต์ใหม่ ที่ได้เพชรมาฟรีๆ100 เม็ดนะครับ เมื่อเราได้โค้ดในคูปองมาแล้ว ที่ วงสีแดงๆไว้นะครับในรูป ที่ผ่านมาก็เข้าไปที่รูป เฟืองเลยนะครับ ตั้งค่าเกมนะครับ จากนั้นมาเลือกที่อีเวนต์ มันจะลิงก์ไปที่เว็บ เราไม่ต้องตกใจนะครับ จากนั้นก็ กรอกรหัสคูปองเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราป้อนเข้าไปแล้วตัวคูปองโค้ดก็คือ คุกกี้รัน 2nd story นั่นเอง ก็กดใส่ข้อมูลนะครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้วครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วมันจะขึ้นว่าเสร็จสิ้นแล้ว ก็ให้เรา ปิดไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ เข้าคุกกี้รันมาอีกทีหนึ่ง เพชรก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ